สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันกับกิฟ BCO นะคะ วันนี้ค่ะก็จะมากล่าวถึงในเรื่องของสินค้าค่ะที่หากคุณนะคะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธุรกิจออนไลน์แล้วเนี่ยคุณจะต้องมีค่ะนะคะนั่นก็คือสินค้านำเข้าจากเกาหลี หรือว่าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักกันบ้างดีกว่าค่ะว่านะคะมีสินค้าอะไรบ้างนะคะที่คุณจะมีขายที่หน้าเว็บไซต์ของคุณค่ะ กับตัวนี้เลย เรโมนาคอลลาเจนค่ะ สินค้าที่นำเข้าจากเกาหลีนั่นเองค่ะนะคะก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นคอลลาเจนค่ะสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายของตนเองนะคะขาดคอลลาเจนมากเลย อาจจะแบบเอ๊ะนอนดึกค่ะนะคะ รวมไปถึงนะคะเจอกับสภาวะมลพิษที่ค่อนข้างที่จะแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างนะคะมลมลภาวะที่มีพิษมีฝุ่นมีควันอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะทำร้ายผิวของคุณได้ค่ะ อยากจะเติมคอลลาเจนนะคะให้กับผิวของคุณก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ด้านในก็บอกเลยค่ะว่าเป็นซองอ่านะคะฉีกกินได้ง่ายนะ และที่สำคัญค่ะวันนี้ค่ะ คุณมีขายเนี่ยเราบอกเลยค่ะว่าราคาพิเศษจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องมีติดหน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านของคุณด้วยนะ ต่อมาค่ะนะคะกับวิตามินซีนะคะหรือว่าวิตซีนั่นเองนะคะ ก็มีตัวนี้เลย อุนดันอ๋อนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันนะคุณนะด้านในค่ะก็จะเป็นซองนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะก็ด้านในกล่องเนี่ยนะคะจะเป็นซองค่ะ แล้วก็ภายในซองอีกทีนึงเนี่ยนะคะจะเป็นแบบเม็ดนะคะที่ให้คุณแบบว่าสามารถกินได้นะคะทานได้เนี่ยทุกที่ทุกเวลาเลยอ่าด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหลายซองค่ะจะขายเป็นยกกล่องก็ได้ หรือว่าคุณจะขายแบ่งเป็นซองก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะวิซีนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวขาวผิวใสค่ะนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการต้านหวัดด้วยนะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะเกาหลีเนี่ยเขาเป็นแบบ top form จริงๆเนาะสำหรับการแบบว่ามีผลิตภัณฑ์พวกเสริมอาหารค่ะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยความงามต่างๆนะคะ แนะนำอีกตัวเลยค่ะนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นชิดะคอลลาเจนอ่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนรวมไปถึงค่ะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนด้วยนะจ๊ะที่บอกเลยค่ะว่าจะช่วยดูแลนะคะสำหรับผิวพรรณของคุณผู้หญิงทั้งหลายค่ะนะคะและก็สำหรับใครที่อยากจะดูแลในเรื่องของผิวหน้าด้วยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นกระค่ะหรือว่าจุดด่างดำต่างๆเนี่ยคอลลาเจนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของตัวช่วยค่ะที่จะทำให้คุณนะคะมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ หรือว่ารอยฝ้าจุดด่างดำเนี่ยมันดูจางลงค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วหากคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ สินค้าตัวนี้จะมีอยู่ที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าแฟรนไชส์ของคุณด้วยนะคะ กับอีกสินค้านึงเลยค่ะที่เรียกได้ว่ามาแรงนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่เรียกว่าตอนนี้ในไทยนี่กำลังแบบยอดฮิตเลยนะคะคุณขากับตัวนี้เลย Samsung Prime Fish Collagen ค่ะนะคะที่เรียกได้ว่านะคะจะช่วยดูแลค่ะให้ผิวพรรณของคุณนะคะเต่งตึงอ่ารวมไปถึงค่ะดูแลในเรื่องของไขข้อไขกระดูกนะคะกระดูกต่างๆเนี่ยใครที่แบบว่าตอนนี้นะคะรู้สึกว่าข้อเข่าเริ่มปวดแล้วรวมไปถึงค่ะสาวๆที่ใส่ส้นสูงเยอะนะอยากจะดูแลตัวเองค่ะตัวนี้ค่ะนะคะช่วยด้วยอ่านอกจากนี้แล้วนะคะเขายังจะมีส่วนค่ะช่วยให้คุณเนี่ยเรียกว่าหน้าเด็กด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาค่ะทำให้ผิวพรรณเต่งตึงดูมีน้ำมีนวลที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆท่านใดที่เป็นสิวนะคะในช่วงของประจำเดือนเนี่ยนะคะแน่นอนเลยว่าหากทานตัวนี้ไปเนี่ยรอยสิวจะดูจางลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าแล้วก็ต้องขอตัวไปลองทานดูนะคะเพราะว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยมีถึงหกสิบเม็ดทานได้ถึงสองเดือนเลยหรือว่าใครจะทานวันละหนึ่งเม็ดก็ได้นะคะก่อนนอนบอกเลยว่าทานแล้วดีทานแล้วปังจริงๆค่ะขอตัวไปทานก่อนนะคะ อืมช่วงนี้นะคะคิดว่าดูแลผิวเนี่ยมันก็สำคัญนะแต่สิ่งที่สำคัญค่ะ work from home ก็มารวมถึงนะคะนอนดูซีรีส์ไปกินน้ำอัดลมไปเอ๊ะจะทำอะไรดีค่ะนะคะดูแลหุ่นกันดีกว่าไหมแต่ว่าขี้เกียจออกกำลังกายมากเลยช่วงนี้ทำไงดีค่ะเรามีนะคะสินค้าหนึ่งค่ะอยากจะแนะนำซึ่งนะคะอยากบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยที่เกาหลีกำลังฮิตมากค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยอืมนะคะกับ lemon balm ค่ะนะคะซึ่งมีส่วนผสมค่ะนะคะของสมุนไพร lemon balm นั่นเองนะคะที่นักวิจัยที่เขาวิจัยมาแล้วว่าดีต่อระบบทางเดินอาหารนะคะซึ่งจะช่วยให้แบบว่าลีนไขมันออกนะคะรวมไปถึงนะคะช่วยให้ขับถ่ายดีสาวๆท่านใดที่อยากมีทั้งหุ่นสวยหุ่นดีแล้วก็ดูแลผิวพรรณดูแลจากภายในเนี่ยนะคะแนะนำเลยค่ะกับ lemon balm ตัวนี้นะ หนึ่งกล่องนะคะมีด้วยกันสามสิบเม็ดค่ะทานได้ไปเลยนะคะหนึ่งเดือนค่ะและก็สำหรับสาวๆท่านใดนะคะที่อยากจะรู้สึกว่านะคะอยากจะช่วยดูแลในเรื่องของการกระชับสัดส่วนด้วยเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะอ่ะให้ดูกันแบบใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะท่านใดที่แบบว่า ไม่ค่อยถ่ายถ่ายยากเนาะธาตุหนักค่ะตัวนี้เนี่ยเขาช่วยด้วยนะช่วยในเรื่องของการดูแลนะคะระบบทางเดินอาหารอย่างที่บอกไปแล้วแหละช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วควรมีแบบติดกระเป๋าไว้นะคะก็พกง่ายมากด้วยนะหนึ่งกล่องมีด้วยกันสามสิบเม็ดที่สำคัญราคาถูกมากนะคะ อืม แกทำไมในทวิตเขาบอกว่าตัวนี้มันดีมากเลยอะอยากได้ เนี่ย ตัวนี้นะ อะไรนะคะคุณลูกค้าก็อยากได้เหมือนกันเหรอคะ จริงๆนะเนี่ยรีวิวแบบเยอะมากค่ะ ซึ่งเราก็มีขายด้วยนะคะ เขาบอกว่า เคยใช้แล้วมันดีมากนะคะ เวลาออกแดดเนี่ยผิวแบบกระจ่างใสมากเลยค่ะ ขอนำเสนอกับตัวนี้เลยค่ะ Honey Brush ค่ะนะคะ เป็น สินค้าหรือว่าเป็นกลูต้าคอลลาเจนนะคะ ที่จะมาช่วยดูแลผิวค่ะทำให้เวลาที่เราไปออกแดดเนี่ยมันดูออร่านะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูแบบผิวขาวผิวกระจ่างใสจากภายในจริงๆ รวมถึงยังช่วยดูแลค่ะในเรื่องของใบหน้าของเราด้วยอาหารเสริมที่เกาหลีเนี่ยบอกเลยว่ามันสุดปังจริงๆค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมราคาถูกมากนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับสินค้าตัวนี้ Honey Brush ค่ะ สำหรับสินค้านะคะจากเกาหลีเนี่ยเราเรียกว่ามีหลายตัวจริงๆเนาะนะคะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยนะคะคุณลูกค้าสามารถที่จะทานสลับกันก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทานให้หมดไปทีละเซตทีละเซตไปนะคะ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะบริหารจัดการกันเลยค่ะแต่อีกหนึ่งตัวค่ะที่เรียกว่านะคะตอนนี้กระแสไม่ว่าจะเป็น Twitter ค่ะ Facebook นะคะหรือว่า Instagram เนี่ยมาแรงเช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นสินค้าในกระแสกับตัวนี้เลยค่ะ พรีเมียมคอลลาเจนค่ะ ที่สามารถนะคะจะพกพาได้ง่ายรวมไปถึงค่ะนะคะฉีกซองปุ๊บทานได้เลยนะคะ ยกทานได้เลยไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะ หรือใครค่ะนะคะอาจจะชินการทานนะคะ การดื่มเป็นแบบชงเนาะก็แล้วแต่คุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อาจจะบอกว่าเขาจะช่วยนะคะในเรื่องของการดูแลค่ะ ไม่ให้เม็ดสีเมลานินนะคะ ที่จะขึ้นมาทดแทนเราเนี่ยนะคะ ซึ่งเม็ดสีเมลานินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเร่งค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยดำอ่านะคะ ตัวนี้จะไปช่วยชะลอนะให้แบบว่าเกิดขึ้นมาแหละ แต่ว่าเกิดขึ้นมาช้านะคะ จะทำให้ผิวเราดูดีค่ะ ดูสวยดูกระจ่างใส รวมไปถึงทำให้ในเรื่องของฝ้า รอยสิวต่างๆค่ะ จุดด่างดำดูจางลงด้วยนะ ท่านใดที่อยากจะซื้อนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากจะได้ค่ะ ก็เรียกว่านะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดแล้วก็ต้องมีติดร้านของคุณด้วยนั่นเองค่ะ เอาล่ะนะคะสำหรับสินค้าจาก BCO นะคะวันนี้จากที่กิฟเนี่ยได้แนะนำไปเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างแบบหลายตัวแล้วนะคะ แต่ไม่เพียงแค่จะมีอย่างที่เห็นเท่านั้นค่ะเรามีแบบตัวอื่นเนาะอีกมากมายค่ะ ที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้มาแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน หรือสำหรับท่านใดค่ะที่นะคะสนอกสนใจอยากจะมาเป็นแฟรนไชส์นะคะหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับทาง BCO เนี่ยก็บอกเลยว่าสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ หรือว่าติดต่อตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เรามีสินค้ามากมายมากกว่า สองพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไทยสินค้านำเข้า สินค้าในกระแสรวมไปถึงสินค้าอื่น ๆ ที่รอให้คุณมาจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอยู่นะคะ ใครที่ตอนนี้ยังไม่มีงานทำกำลังตกงานค่ะ หรืออยากจะหารายได้เสริมระหว่างการทำงานนะคะ คุณสามารถติดต่อเรามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้บอกอีกรอบรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะนะคะ ยังไงกิฟรออยู่นะ ให้คุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา BCO ค่ะ สมัครวันนี้เริ่มต้นง่ายๆ ในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ พิเศษค่ะ ตอนนี้โทรมาเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนนะจ๊ะ เอาล่ะ ไว้เจอเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย